เลิกหลงตัวเองแล้วปล่อยมือได้แล้ว ฉันจะกลับบ้าน
มิลินพยายามสะบัดแขนให้หลุดอีกครั้งแต่ก็ไม่เป็นผล แรงของอีกฝ่ายดูว่าจะเยอะกว่า
บ้านคุณอยู่ไหนคะ ให้ไปส่งไหม จะได้ไม่ไปเป็นภาระคนอื่นบนถนน
เธอสิภาระใครสอนให้ขับรถแบบนั้น
ไม่รู้สิคะ แล้วที่คุณตาบวมขนาดนี้เนี่ย คุณร้องไห้ที่โดนฉันชนเหรอ
แล้วเด็กบ้านนั้นจะก้าวเข้ามาใกล้โดนใบหน้ามาอยู่ในระดับเดียวกันดวงตาซุกซนกวาดสำรวจใบหน้าของเธออย่างละเอียดและพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ต่างไปจากเดิม มิลินได้แต่เบนหน้าหนีก่อนจะก้าวถอยหลัง
ไม่เกี่ยวกับเธอสักหน่อย
งั้นขอโทษ โอเคไหม
ฮะ
ก็ขอโทษที่ขับรถไปชนไงค่ะ ถ้าไม่รับเงินก็เอานามบัตรไปแล้วกันค่ะ เผื่อคิดถึงและอยากจะโทรมา ไปละ หิวข้าว
สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้ากลับมาที่นิยายยูริกันบ้างและเรื่องนี้นะก็เป็นนิยายยูริที่น่ารักและมีความสดใสอยู่ในเนื้อเรื่องมีความเป็นพ่อแง่แม่งอนอยู่เล็กๆบอกเลยว่าเป็นนิยายที่น่าอ่านมากๆกับนิยายยูริเรื่องนี้เลยจ้า ช่วงเวลาต้องรักเรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียน VANILLASIGN ช่วงเวลาต้องรักเป็นเรื่องราวของหญิงสาวอย่างมิลันเธอนั้นถูกแฟนที่คบกันมาหลายปีนอกใจแถมยังเป็นการคบซ้อนอีกด้วยทำให้เธอนั้นเสียใจเป็นอย่างมากและตัดสินใจที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยความจำยอมเพราะคนรักของเธอนั้นเลือกคนที่มาทีหลังมิลันนั้นได้แต่ปล่อยให้ตัวเองได้แสดงความเศร้าเสียใจออกมาในขณะที่ขับรถไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มีรถหรูของพารันมาจูบท้ายรถของเธอแค่การเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่เนี่ยก็เล่นเอามิลันหงุดหงิดกับความไม่มีมารยาทของพารันเอาเสียแล้วเมื่อพารันนั้นเอาเงินมาแก้ปัญหาด้วยความเร่งรีบก่อนที่จะทิ้งให้มิรันนั้นยืนอึ้งอยู่อย่างนั้นทำให้มิรันนั้นต้องการที่จะคืนเงินให้กับพารันเธอเนี่ยจึงขับรถตามพารันไปแต่ทว่าพารันกลับคิดว่ามิลันนั้นต้องการทำให้ตนเองสนใจแต่มิลันเนี่ยก็ตอบกลับไปอย่างเจ็บแสบมันจึงทำให้พารันนั้นเริ่มสนใจในตัวของมิลันเป็นอย่างมากและในส่วนของมิลันเองเนี่ยก็ลืมความเจ็บปวดในเรื่องความรักไปชั่วขณะเมื่อได้เจอกับความยียวนของพารันเข้าไปหลังจากเจอกันในครั้งแรกเนี่ยชีวิตของคนทั้งคู่ก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสมาเจอกันอีกครั้งที่โรงพยาบาลที่มิลันนั้นเป็นคุณหมออยู่ทำให้คนทั้งคู่นั้นได้มีโอกาสรู้จักกันมากขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้เนี่ยพารันก็ดูเหมือนว่าจะสนใจคุณหมอสาวคนนี้และอยากรู้จักกันให้มากกว่าเดิมแต่ทำยังไงเนี่ยมิลันก็ไม่เคยบอกชื่อของเธอให้กับพารันได้รู้เธอนั้นได้แต่อ้างเหตุผลไปเรื่อยๆแต่มันก็ทำให้พารันนั้นตกหลุมเสน่ห์ในครั้งนี้ของเธออย่างหาทางคืนไม่ได้และเมื่อมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งในขณะที่มิลันนั้นกำลังไปเรียนหมอเฉพาะทางที่ต่างประเทศความมีเสน่ห์ของมิลันนั้นก็ทำให้พารันนั้นยังคงเฝ้าคิดถึงจนต้องตามหามิลันอยู่ตลอดแต่ก็ไม่พบเสียทีจนกระทั่งพารันนั้นได้มีโอกาสกลับมาเจอมิรันอีกครั้งและในครั้งนี้นะพารันจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปอีกเป็นอันขาดเรื่องราวความรักของคุณหมอสาวสุดสวยกับหญิงสาวสุดยียวนที่ดันตกหลุมรักเธออย่างหาทางขึ้นไม่ได้นี้จะจบลงอย่างไรหากทุกคนอยากรู้เรื่องราวต่อจากนี้ก็สามารถเข้ามาติดตามอ่านเรื่องนี้กันต่อได้ที่แอป readAwrite และยังสามารถอุดหนุน Ebook เรื่องนี้ได้ที่ meb คุณนักเขียนนะจ๊ะราคาโปรโมชั่นเหลือเพียง199 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นแนวสดใสพ่อแง่แม่งอนที่น่ารักมากๆ การัญญาเนี่ยชอบที่ character ตัวละครที่ออกแบบมาได้ชัดเจน แต่ละตัวละครเนี่ยมีเสน่ห์ที่ทำให้อ่านและต้องอมยิ้มตาม การเดินเรื่องเนี่ยกระชับรวดเร็ว และคุณนักเขียนเนี่ยยังออกแบบให้ตัวละคร move on ไปข้างหน้าได้อย่างมีสติและมีเหตุผล อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอาชีพของตัวละครหลักด้วย มันก็เลยทำให้ตัวละครเนี่ยมีวุฒิภาวะที่ดี แล้วพอตัวละครหลักอีกตัวที่มีความเป็นเด็กหน่อยๆ มันก็เลยทำให้โทนเรื่องนั้นดูน่าสนใจ แต่ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยเพิ่งเปิดให้อ่านได้เพียงแค่ไม่กี่ตอน ปมในเรื่องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก แต่เรื่องความน่ารักการต่อปากต่อคำของตัวละครมันกลับทำให้เนื้อเรื่องนั้นสนุกและน่าติดตามอ่านต่อมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วนักอ่านทุกคนเนี่ยอย่าลืมเข้ามาอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญาไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า